สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนที่เป็น สมาชิกก็คงจะทราบอยู่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในโหมด เหรียญห้าบาทเดียว แต่สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เป็นสมาชิกและเข้ามาดูใหม่เข้ามาดูใหม่ นะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะครับที่ระลึก นะเป็นเหรียญอันทรงคุณค่า เป็นเหรียญที่ควรน่าเก็บรักษาเป็นเหรียญที่ควรจะต้องเก็บสะสมเพื่อนๆของพวกนี้ที่ผมบอกมันไม่ได้หาง่ายนะมันไม่ได้หาง่ายมันไม่ได้แบบว่าเจอแล้วจะ เจอกันง่ายๆ ของพวกนี้มันเป็นของหายาก นะครับเมื่อมันของหายากมันก็ต้องมีราคาแพงเหรียญนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเหรียญของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาหรือก็คือว่า นะตอนที่ท่านประสูติใหม่ๆเขาก็ออกเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยองค์ภาเนี่ยท่านก็นะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาอยู่ นะครับทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้ว นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเพื่อนนะ วันนี้ นะเรามาดูเหรียญของท่าน ตอนท่านทรงพระเยาว์อ่ะ นะ ก็มีการออกเหรียญเหรียญนี้นะผลิตน้อยเพื่อนๆเหรียญนี้ผลิตน้อย ไม่เยอะนะครับไม่เยอะผมว่าไม่เยอะ หายากด้วย หายากด้วย นะ ออกแบบได้สวยงามนะครับออกแบบได้สวยงามแล้วก็หายากด้วย เพื่อนๆ แต่ก่อนที่เราจะมาดูเหรียญกันก็ที่เราคุยค้างกันไว้อยู่ในคลิปที่แล้วนะ ว่าการตั้งกลุ่มตั้งแล้วดีไม่ดี นะกลุ่ม พระพื้นบ้านของแต่ละพื้นที่พระที่เรานับถือเกจิองค์ไหนที่ท่านนับถือท่านสร้างกลุ่มขึ้นมาดีไม่ดีกลุ่มที่สร้างในการซื้อเหรียญขายเหรียญแลกเปลี่ยนอะไรขึ้นมาดีไหมดี แต่ที่มันไม่ดีคืออะไรก็คือการในเรื่องของการแชร์ความรู้กัน ท่านที่เป็นแอดมินเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นแอดมินโน้นแอดมินนี้เนี่ยตั้งกันขึ้นมาเนี่ย เวลาเพื่อนสมาชิกโพสต์ลงไปโพสต์ลงไป นะตั้งกฎอย่างโน้นตั้งกฎอย่างนี้แต่เพื่อนเชื่อไหมว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยผมสังเกตนะ น้อยมากอ่ะ น้อยจริงๆ แถมไม่ได้ความรู้อะไรเลย ยกนิ้วก็ยกเฉยๆมีบ้างบางคนเนี่ยเออแสดงความคิดเห็นจริงๆมันต้องอย่างนั้นครับ มันต้องมีการแสดงความคิดเห็นกันขึ้นมาดีหรือไม่ดีใช่หรือไม่ใช่ ท่านก็ต้องหัดดูท่านต้องดูเป็นน่ะท่านต้องดูแล้วเออมันมีความใกล้เคียงมีความเป็นไปได้ไหม แต่ที่แน่ๆแหละครับว่าเออ แอดมินหรือคนที่มีความรู้เนี่ยท่านต้องบอกเลยว่าเออภาพแบบนี้นะ ดีเพราะอะไรไม่ดีเพราะอะไรเราจะได้ช่วยกันโอ้โหยิ่งคนส่งเข้าไปดูเยอะๆเหมือนพวกที่มันเป็น รับซื้อไอ้พวกที่เป็นพ่อค้าขายผ้าเนี่ยหรือเซียนเนี่ยที่เขาบอกกันเนี่ยรับซื้อกันเนี่ยคนขนเข้าไปของมาให้มันดูมันก็ได้ดูกันเยอะๆก็ได้เปรียบมันเห็นบ่อยๆดูบ่อยๆแต่ถามว่าพวกเราก็มีสมาชิกเป็นแสนเป็นหมื่นเนี่ยส่งเข้าไปดิ อะไรดีก็บอกดีอะไรไม่ดีก็บอกไม่ดีคนไม่ดีบางคนเขาก็อยากรู้ว่าเออมันไม่ดีบางคนเขามีมันมันมันตรงกับของไม่ดีเขาก็ไม่ต้องโพสต์ แต่ถ้าบางอันที่เขาดูแล้วมันไม่ขาดดูแล้วมันมันสงสัยมันยังติดใจมันคาใจอยู่ก็อยากจะรู้ก็ส่งเข้าไปถามท่านสมาชิกก็ต้องตอบ ถูกไหมครับท่านที่เป็นผู้รู้อ่ะท่านบอกว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นแอดมินที่เก่งๆเนี่ย ก็ต้องตอบให้เขาหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ดีเพราะอะไรดีเพราะอะไรต้องตอบมีเหตุผลประกอบด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่มันควรจะต้องมีนะ สำหรับการตั้งกลุ่มกันขึ้นมาจะตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อแบบ นะให้มิจฉาชีพมันแอบแฝงเข้าไปอยู่แล้วก็ทำมาหากินหลอกลวงคนอื่นเขา ถูกไหมครับ เนี่ยคือสิ่งที่มันควรจะต้องมีในการสร้างกลุ่ม ตอบให้ชัด ชี้แนะให้เป็น เน้นให้ถูก คนดูเขาก็เออคนที่โพสต์เข้าไปเขาก็มีความสุข นะครับมีการแลกเปลี่ยนความรู้ไงพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถูกไหมแลกเปลี่ยนความรู้กัน ยิ่งส่งเข้าไปเยอะๆส่งเข้าไปได้หลายคนยิ่งดีเลยอ่ะมันได้ความรู้ไงจะดีจะแท้จะเท็จยังไงมันก็อยู่ที่เราดูอ่ะ นะโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อคลิปต่อไป เนี่ยออกแบบดูดิ นะครับสวยนะ เห็นไหม ตอนพระองค์พาทรงพระยาวเห็นไหมครับสวยมาก สวยมาก นะสวยมากเพื่อน สวยมากแล้วผมว่าหายากนะเหรียญเนี่ยน่าจะผลิตไม่เยอะ นะ พระราชพิธีแม้สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ปีสองพันยี่สิบสองเพื่อนลองคิดดูดิ สี่สิบกว่าปีแล้ว เกือบห้าสิบปี นะครับ เห็นไหมครับ ออกแบบสวยงามมาก บางคนอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป ผมจะบอกให้ นะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป นะครับ เห็นไหมครับ สวย สวยมากครับเพื่อน ฮะ ครับ โอเคเพื่อนๆนะ ดูกันประมาณอย่างนี้ นะครับคือ นะครับ คนที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดเป็นสมาชิกกดติดตามนะ จะได้ดูจะได้เห็นกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ ในยุครัชกาลที่เก้าท่านครองราชย์เจ็ดสิบปีเนี่ย นี่ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย ยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งเลย ที่เป็นเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญพวก ของสะสมพวกเนี้ยยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย นะ ยังมีอีกเยอะ ยังเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น นะครับ ฉะนั้นติดกดติดตามกดเป็นสมาชิก นะครับ กันไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อน สวัสดีครับ